วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม ดมและเดา เย้ เดี๋ยวเรานะคะจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองกินของเหม็นดูค่ะ และให้ดมนะคะว่าลมหายใจของเพื่อนเนี่ยกินอะไรมา ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย
อื้อหือ อื้อหือใครตดเนี่ย
กินอะไรคะ
น่าจะชะอมฮะ โอ้โห กระเทียมแน่ๆมัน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 แข็งแข็งขึ้นมา
ถูกต้อง
อืม โอ้แปรงฟันกันด้วยนะลูกนะ
กินอะไรคะ
กะ
กะอะไรคะ
กระโถนมาก่อนเลยตอนนี้กูไม่ไหว กะปิ
ถูกต้อง
เออเอาไปกินบ้านด้วยไป
คนสุดท้าย
อืมอืมหอมฮะหอมกลิ่นเอ่อสดชื่นมากฮะแล้วก็รู้สึกว่า
ลองเปิดตามาดูสิคะ ทาดา นี่ไง เพราะว่าน้องเฟิร์นนะคะ ใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรนะคะ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปาก และปัญหาสุขภาพเหงือกด้วยนะ ถ้าอยากมีสุขภาพปากที่ดีต้องมีดอกบัวคู่ไว้นะ รีบไปซื้อกันได้เลยที่ดอกบัวคู่ทุกช่องทาง